นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงตอนที่ห้าร้อยแปดสิบ หลังจากที่ลู่โจนะครับได้ส่งหมิงซื่ออินไปช่วยยู่ช้างหลงรับมือกับชนเผ่าอื่นในฝั่งของหัวยู่จิงเองก็ได้รับคำสั่งจากลู่โจให้เป็นกำลังเสริมนะครับคอย support ให้กับยู่เฉิงไห่สำนักอเวจีที่กำลังบุกจู่โจมเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้สำนักอเวจีได้นำทัพกว่าล้านคนนะครับทำสงครามกับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ขุมกำนาจขุมกำลังขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในโลกยุทธภพฝ่ายไหนจะได้รับชัยชนะกันในเวลานี้ลู่โจก็ได้ออกคำสั่งฮั่วยู่จิงนะครับกับฮั่ววู่เตา เจ้าจงไปปกป้องยู่จิงจำเอาไว้ล่ะความปลอดภัยสำคัญที่สุดอย่าให้การต่อสู้ทำให้พวกเจ้าเป็นอันตรายได้ครับท่านปรมาจารย์ฮั่ววู่เตาโค้งคำนับทั้งสองคนนะครับ เมื่อโค้งคำนับเสร็จก็ได้จากไปในทันทีลู่โจส่ายหัวนะครับก่อนจะถอนหายใจไอ้พวกศิษย์ไม่รักดีเอ้ย แน่นอนครับทุกสิ่งอย่างนี้ที่ลู่โจนั้นต้องเอ่อมานั่งปวดหัวก็เป็นเพราะว่าความบ้าของยู่เฉิงไห่นี่แหละมันคิดเตียครองโลกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเหตุใดยายยู่เฉิงไห่ของเราถึงอยากครองโลกมากขนาดนั้นไม่นานนักผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ปรากฏตัวขึ้นลู่โจหันไปมองผู้อาวุโสทั้งสามก่อนจะพูดออกมาพวกเจ้าเองก็อยากไปด้วยสินะ สู่อยู่สู่โค้งคำนับก่อนจะตอบกลับ ถ้าหาก ท่านต้องการข้าก็จะไปลู่โจส่ายหัวในทันทีนะครับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งที่เรียกว่าเขตแดนพลังทั้งสิบเจ้าก็รู้ดีแม้ว่าจะเป็นตัวข้าในที่นี้ก็หมายถึงตัวของพระเอกนะครับข้ายังไม่มั่นใจเลยว่าจะทำลายเขตแดนพลังนั้นได้ถ้าหากส่งพวกเจ้าไปที่นั่นก็ไม่ต่างอะไรจากส่งพวกเจ้าไปเผชิญหน้ากับความตาย ในส่วนของฮั่วยู่จิงเป็นยอดมือธนูนอกจากนั้นนางยังมีอาวุธระดับสวงสวรรค์ธนูจันทราถ้าหากการต่อสู้ด้านนอกเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์โดยมีฮั่วยู่จิงคอยป้องกันแล้วก็ยิงจากระยะไกลทั้งสองคนจะต้องปลอดภัยแน่นอนพวกเขาคงจะจัดการศัตรูได้ราวๆพันคนผู้อาวุโสทั้งสามเมื่อได้ฟังเหตุผลก็พยักหน้าเห็นด้วยนะครับยังไงซะทุกคนก็แก่กันหมดแล้วเมื่อคนชราทั้งสามต้องต่อสู้กับคนหนุ่มสาวภายใต้เขตแดนพลังงานทั้งสิบแน่นอนมันคงไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากนี้เพราะ พวกเขานั้นคงไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งสามไม่สามารถต่อสู้อยู่ที่ด้านนอกได้ดังนั้นการที่ทั้งสามคนไม่เป็นการที่สามคนจะไม่ไปที่นั่น คงจะเป็นอะไรที่ดีกว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับสำนักอเวจีในตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าพวกเขาจะพิชิตเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมในตอนนั้นเองนะครับ หยวนเอ๋อกับหอยสังก็เดินมาท่านอาจารย์ลู่โจเหลือบมองมีอะไรกันหยวนเอ๋อพูดขึ้นเออข้าได้ยินเรื่องศิษย์พี่ใหญ่จากเรื่องข้าได้ยินเรื่องศิษย์พี่ใหญ่มาจากศิษย์พี่สี่ข้าอยากที่จะไปช่วยศิษย์พี่ใหญ่ข้าขอไปช่วยศิษย์พี่ใหญ่ได้ไหมข้าสงสารเขาพวกเจ้าไปฝึกฝนซะดีกว่า เออข้ารู้ดีว่าท่านอาจารย์หมายถึงอะไรถึงแม้ว่าเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์จะมีเขตแดนพลังทั้งสิบเอาไว้แต่ว่าหอยสังน่ะสามารถทำอะไรกับมันได้หยวนเอ๋อหันไปมองหอยสังใช่ไหมล่ะหอยสังหอยสังตอบพยักหน้าตอบรับอืมท่านอาจารย์ข้าสามารถขอให้สัตว์ร้ายช่วยได้ผู้อาวุโสทั้งสามนะครับมีความหวังมากขึ้นอันที่จริงแล้วเราสัตว์ร้ายทั้งหลายถือเป็นอาวุธชั้นเยี่ยม ลู่โจยกแขนก่อนที่จะส่องกระจกไปยัง ทิศทางของหอยสังไม่นานนักพลังอวตารก็ได้ปรากฏขึ้นหืมพลังอวตารชะกาสามสายเมื่อได้เห็นพลังอวตารของหอยสังผู้อาวุโสทั้งสามต่างก็ตาค้างไปแล้วนะครับสาวน้อยคนนี้มีพรสวรรค์ที่หายากจริงๆถ้าหากสาวน้อยคนนี้มีพลังอวตารชะกาสามสายเหลวแสดงว่าสาวน้อยคนนี้มีพลังรอยยุทธอยู่ในขั้นเสินเถิงแล้วแน่ สาวน้อยสามารถขึ้นสู่ขั้นสังหรณ์อย่างรู้ได้โดยตรงโดยไม่ต้องฝึกฝนร่างกายก่อนใช้เวลาห้าเดือนจนถึงขั้นมหาราชครูหลังจากนั้นนางก็ฝึกฝนตัวเองจนถึงขั้น เสินถึงในเวลาหนึ่งเดือนข้าเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านางเป็นมนุษย์สู่อยู่สู่แสดงความคิดเห็นหอยสังที่ได้ยินนะครับนางก็ตกใจและเดินถอยหลังนางกลัวการจ้องมองของสู้ยู่สู่ลู่โจนะครับยังคงจำพลังอวตารดอกบัวสีแดงอ่ายังคงจำพลังอวตารดอกบัวสีแดงได้ดียังมีความลับอีกมากมายของหอยสังนะครับเกี่ยวกับตัวตนที่นางมีพอได้แล้วทุกคนต่างก็โค้งคำนับให้ หอยสังเป็นลูกศิษย์ข้าเป็นธรรมดาที่ข้าต้องปกป้องนางนับตั้งแต่วันนี้ไปห้ามใครแพร่งพรายเรื่องของนางออกจากภูเขาข้าจะพูดแค่ครั้งเดียวน้ำเสียงของลู่โจแข็งกระด้างกว่าครั้งไหนผู้อาวุโสทั้งสามคำนับอย่างเชื่อฟังแม้ว่าจะคำนับอย่างเชื่อฟังนะครับแต่ฟาลี่เทียนก็อดคิดในใจไม่ได้เป็นไปได้ไหมว่าสาวน้อยคนนี้จะเป็นลูกนอกสมรสเป็นลูกสาวลับๆของท่านปรมาจารย์ ผู้อาวุโสฟานเจ้ามีอะไรจะถามอย่างนั้นสินะลู่โจมองเห็นนะครับว่าฟาลี่เทียนกำลังสงสัยบางอย่างเออไม่ไม่มีอะไร ฟาลี่เทียนที่ได้ยินเช่นนั้นตกตะลึงนะครับข้าไม่ได้สงสัยอะไรข้าก็แค่ตกใจกับความสามารถของสาวน้อยเท่านั้นถ้าหากนางมีความสามารถมากขนาดนี้ข้า ข้าแค่ตกใจแต่หากฟานสงมีความสามารถได้สักครึ่งของนางข้าคงตายตาหลับเฮ้อผู้อาวุโสฟานเจ้าน่ะโลภมากเกินไปแล้วลำพังฟานสงในตอนนี้ก็มีความสามารถมากพอขอฝึกฝนตัวเองจนสำเร็จวิชาหยินทั้งสามและยานทั้งหกได้ยิ่งไปกว่านั้นขอฝึกฝนจนมีพลังอวตารดอกบัวสองกลีบโดยใช้เวลาแค่หกเดือนข้าแน่ใจว่าฟานสงจะต้องสืบทอดมรดกที่เจ้ามีได้แน่เล่งลัวพูดออกมาด้วยรอยยิ้มฟานลี่เทียนกระแอมก่อนที่จะหันไปหาเล่งลัว <coughs> เจ้าอิจฉาข้าอย่างนั้นสินะ ไร้สาระข้านะหรือหลิงลัวพูดกับอย่างเย็นชา สู่ยูซูนะครับมองไปที่ฟานลี่เทียนก่อนจะพูดขึ้นเจ้ากำลังเปรียบเทียบความสามารถฟานสงกับหอยสังอย่างนั้นเหรอเจ้าจะไปเปรียบเทียบแบบนั้นได้ยังไงในเมื่อความสามารถของหอยสังน่ะมีมากกว่าข้าด้วยซ้ำไป เออฟานลี่เทียนส่ายหัวข้าพูดผิดไปแล้วทุกคนโปรดยกโทษด้วย ฟานลี่เทียนนะครับไม่อยากโต้เถียงกับทั้งสองคนอีกในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธหญิงคนหนึ่งก็ได้พารถเข็นนะครับด้วยรถเข็นไม้ที่มีเย่เทียนซินที่นั่งมาอยู่ไม่นานนักเย่เทียนซินหญิงสาวผู้มีสีผมขาวบริสุทธิ์ก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนศิษย์พี่หก นอกจากสีหน้าแววตาที่ดูอ่อนแรงการหายใจและอาการบาดเจ็บโดยรวมถือว่าคงที่แล้วนะครับเมื่อได้เห็นลู่โจที่ศาลาตะวันออกนางก็โค้งคำนับท่านอาจารย์ลู่โจพยักหน้าตอบรับตัวเขามองไปที่เย่เทียนซินชู่ชั่วครู่ดูว่าออร่าชีวิตของนางนะครับอาจจะอ่อนแอแต่ถึงแบบนั้นพลังงานก็ไหลเวียนปกตินี่ไม่ใช่สิ่งที่ลู่โจสังเกตเห็นในทุกวันมีอะไรกัน ข้ายินดีที่จะมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยศิษย์พี่ใหญ่พักผ่อนเสียเถอะลู่โจโบกแขนในทันทีนะครับเขาก็เดินจากไป ก่อนที่จะ พ้นจากสถานที่เขาก็หยุดเดินก่อนจะพูดต่อจะไม่มีใครได้ไปไหนหากไม่ได้รับอนุญาตจากข้าหากใครต้องการสื่อสารกับโลกภายนอกให้ใช้จดหมายซะครับค่ะท่านปรมาจารย์เสร็จแล้วนะครับลู่โจก็เดินจากไปสามวันต่อมาหลังจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถูกโจมตีโดยสำนักอเวจีตอนนี้นั้นตัดภาพก็เปิดมาที่ณด้านตะวันออกของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนั้นรถม้าลอยฟ้าขนาดใหญ่ของสำนักอเวจีลอยอยู่ การโจมตีกว่าสามวันนะครับกำแพงเมืองด้านตะวันออกเต็มไปด้วยรูโหว่นะครับและ ไม่ไกลไม่ไกลนั้นเต็มไปด้วยซากศพกลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นโลหะได้ลอยตะลมอบอวนคละคลุ้งในอากาศบัดนี้สาวกของสำนักอเวจียึดยึดครองกำแพงเมืองได้แล้วรถม้าลอยฟ้าค่อยๆเคลื่อนที่อย่างช้าๆสาวกของสำนักอเวจีติดตามรถม้าไปอยู่เฉิงไห่มองไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้เขามองเห็นสถานการณ์การต่อสู้ศิษย์น้องผู้หลักแหลมของข้าเมื่อไรกันที่เจ้าพวกนั้นจะใช้เขตแดนพลังทั้งสิบสือวูยานะครับเคยเป็นราชครูราชครูในสำนักระยะหนึ่งตัวเขาพอมีความรู้อยู่บ้างไม่ต้องกังวลไปศิษย์พี่แม้ว่าหลิวกูจะใช้พลังเขตแดนพลังทั้งสิบจริงแต่ถึงแบบนั้นพวกเราไม่มีอะไรต้องกลัวเขตแดนพลังทั้งสิบสามารถทำให้ ทุกคนนั้นอยู่ในสภาวะเท่าเทียมมันสามารถสกัดกั้นการใช้พลังลมปราณได้เท่านั้นทุกคนที่อยู่ในเขตแดนพลังต้องต่อสู้ด้วยความสามารถทางกายภาพและกระบวนท่าแทนพวกเรามีพรรคพวกกว่าหลายแสนคนพรรคพวกที่เรามีจะต้องเทียบเท่ากับทหารของเมืองหลวงแน่ตราบใดที่มีเจ้าอยู่พวกเราต้องชนะได้แน่อยู่เฉิงไห่พูดอย่างมั่นใจในตอนนั้นหัวจงยางก็ได้บินมาท่านเจ้าสำนักตอนนี้เราได้ทุบควบคุมกำแพงเมืองตะวันออกได้แล้วขอรับดีมากอยู่เฉิงไห่มองเห็นสถานการณ์ด้านล่างต่อจงหยางจงไปสมทบประตูทางตอนเหนือซะรีบแจ้งข้าทันทีหากมีอะไรเกิดขึ้นครับท่านเจ้าสำนักเดี๋ยวก่อนเออมีอะไรข้ารับใช้อย่างนั้นเหรอท่านเจ้าสำนัก เอากุ้ยนิ้วของข้าไปหัวจงหยางนะครับคุกเข่าในทันทีเออท่านเจ้าสำนักจะให้ข้าใช้สัตว์ขี่ของท่านจริงๆอย่างนั้นเหรอจงใช้มันซะอยู่เฉิงไห่ก้าวไปข้างหน้านะครับก่อนที่จะจับแขนของหัวจงหยางเจ้าต่อสู้เคียงข้างข้ามาหลายปีเจ้าต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากโดยที่ไม่ปริปากบ่นเป็นเพราะเจ้าทำให้เรามีวันนี้ได้เป้าหมายของเราอยู่ใกล้แค่เอื้อมหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าข้าข้าก็คงจะยินดีกับความสำเร็จไม่ได้แน่หัวจงหยางได้ฟังแบบนั้นรู้สึกปลื้มใจนะครับเขาตื่นเต้นเป็นอย่างมากท่านเจ้าสำนักไม่ต้องกังวลไปพวกเราต้องชนะแน่ ไปได้แล้วอยู่เฉิงไห่ตบไหล่ของจงหยางจงหยางรีบกระโดดขึ้นไปบนกุ้ยนิ้วสัตว์ขี่ในตำนานทันทีและตรงไปยังประตูทางตอนเหนือในตอนนี้นะครับชาวยุทธรวมไปถึงทหาร ที่กล้าหาญได้หายไปจำนวนหนึ่งแล้วณเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ถูกทิ้งถูกทิ้งร้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมีเพียงทหารราชองครักษ์เท่านั้นที่เดินอยู่บนถนนทหารราชสำนักกำลังเคลื่อนไหวแล้วนะนะนั่นมันทหารราชสำนักและทหารราชองครักษ์ระวังทหารจากราชสำนักเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับในตอนนี้ทหารชุดสีดำกำลังบินออกมาในระดับความสูงที่ต่างกันว่ากันว่าเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มักจะมีทหารราชองครักษ์มีทหารราชสำนักปกป้องกว่า สามหมื่น คนในตลอดทั้งปีทหารที่ว่านั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทหารหาญด้วยกันนะครับที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มีนอกจากนี้ทหารทั้งหมดยังยัง นอกจากนี้ทหารทั้งหมดยังถูกนำทัพโดยแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์ยอดฝีมือในหมู่ยอดฝีมือแห่งโลกยุทธภพแม้ว่าจะเหลือแม่ทัพใหญ่อยู่เพียงแค่สองคนก็ตามแต่หลังจากที่ทหารราชองครักษ์ มีนั้น แต่พลังที่ทหารราชองครักษ์มีนั้นมันก็ไม่อาจมองข้ามได้อย่างที่ลู่โจของเราเคยพูดเอาไว้นะครับ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือคุณภาพมักจะสำคัญกว่าปริมาณเสมอคิดว่าทหารราชองครักษ์ สามหมื่น คนนะครับถ้าหนึ่งคนสามารถรับมือกับชาวยุทธกองกำลังของสำนักอเวจีทั่วไปได้หนึ่งต่อสิบก็คูณเข้าไปสิครับ สามหมื่น พวกเขาก็จะรับมือกับชาวยุทธได้ถึง สามแสน คนเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนเสมอนะครับว่ามากกว่าจะได้เปรียบเมื่อทหารทั้งหมดได้ตั้งกระบวนทัพร่างอวตารทศภพก็เริ่มปรากฏขึ้นในตอนนี้ทหารทั้งหมดก็มุ่งหน้าไปยังประตูเมืองทางตอนเหนือ ที่ประตูทางตอนเหนือนะครับผู้ทำผู้นำทัพย่อยของสำนักอเวจีทั้งสี่ได้ลอยอยู่ก่อนแล้วระวังเอาไว้ทุกคนโจมตีประตูเมืองในตอนนั้นเองนะครับสาวกของสำนักอเวจีก็โจมตีทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยในเวลานั้นเสียงร้องของกุยนิ้วก็ได้ดังขึ้นมอ ผู้นำทัพทั้งสี่ได้หันไปมองอย่างพร้อมเพรียงกันเมื่อได้เห็นใบหน้าของแขกผู้มาเยือนทุกคนก็ดีใจยินดีต้อนรับผู้พิทักษ์แห่งสำนักอเวจีหัวจงหยางเป็นผู้ที่ขับสัตว์ขี่ในตำนานกุ้ยนิวมาหัวจงหยางมองไปที่กำแพงเมืองที่สั่นคลอนกำแพงเมืองอันศูนย์ทหารที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้น เป็นการสำแดงภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมนุษย์อายิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์พึงมีมันกำลังจะแตกสลายโจมตีต่อได้เข้าใจแล้วขอรับหัวจงหลางลอยขึ้นนะครับ ตัวเขาชี้ไปยัง เบื้องหน้าและแล้วเขาก็สั่งการชาวยุทธหลาย พันนายนะครับเอาล่ะ บุกเข้าไปซะครับในตอนนั้นเองทหารราชสำนักกว่าหลาย กว่าหลายร้อยคนก็บินขึ้นไปบนกำแพงเมืองทุกคนกระโดดลงมาก่อนพุ่งหาสาวกของสำนักอเวจีด้านล่างหัวจงหยางตะโกนอย่างเย็นชาฆ่ามันให้หมดฆ่าพวกมันฆ่าให้หมดฆ่ามันตอนนี้นะครับสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกยุทธภพสำนักอเวจีนะครับที่ปะทะเข้ากับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มันกำลังเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ผู้นำทัพย่อยทั้งสี่ได้เรียกอวตารของตัวเองก่อนที่จะลอยไปบนอากาศพวกเขามีพลังร่างอวตารดอกบัวสองกลีบนะครับปรากฏขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน พลังอวตารได้กวาดร่างทหารผู้โชคร้ายที่ผ่านทางมาไม่นานนักนะครับโลหิตก็ได้โปรยปลายเป็นสายฝนลงบนกำแพงเมืองหัวจงหยางไม่ได้สนใจทหารเหล่านั้นอีกต่อไปตัวเขาเลือกหันไปมองในเมืองหลวงแทนแม้ว่าสำนักอเวจีได้เปรียบก็ตามในตอนนี้แต่ยังไงต้องระวังให้ดีฝ่ายสำนักอเวจีอาจจะเสียเปรียบก็ได้ถ้า อาจ <coughs> ถ้าอาจ ฝ่ายสำนักอเวจีอาจจะเสียเปรียบก็ได้ยังไงซะยอดฝีมือของราชสำนักยังไม่ปรากฏตัวทั้งหมดตูมตอนนี้เสียงดังราวกับฟ้าผ่าได้ดังขึ้นไม่นานนักประตูทาง อ่าไม่นานนักประตูเมืองก็ถูกเปิดออกสาวกสำนักอเวจีเข้ามาเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับเริ่มสั่งงานจัดการทหารสำนักต่อไปหัวจงหยางบินไปที่ด้านหน้าเมื่อกำแพงเมือง เมื่อผ่านกำแพงเมืองนะครับตัวเขาก็ได้เห็นใครบางคนชายคนนั้นกูร้องออกมาอย่างเย็นชาข้ารอเจ้ามานานแล้วชายคนนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตัวเขาเร็วเป็นอย่างมากฝ่ามือเต่าพลังสายฟ้าฟาด ฟุบพลังฝ่ามือสีทองได้พุ่งไปในอากาศ สีหน้าของหัวจงหยางเปลี่ยนไปในทันทีตัวเขารีบใช้แขนทั้งสองข้างสกัดกั้นนะอ่าใช้แขนทั้งสองข้างสกัดกั้นเอาไว้ตูมหัวจงหยางนะครับดึงหลังของกุ้ยหนิวหัวจงหยาง เขานั้นพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อที่จะรับกระบวนท่าหนีกุ้ยหนิวร้องออกมานะครับก่อนที่จะลงสู่พื้นเพื่อปล่อยให้จงหยางลงจากตัวหัวจงหยางทรงตัวก่อนที่จะพุ่งไปบนอากาศหัวจงหยางมองไปที่ยอดฝีมือคนนั้นก่อนที่จะใช้คลื่นเสียงหยุดซะ เหล่าสาวกของสำนักอเวจีหันขึ้นมามองหัวจงหยางนะครับในที่สุดเขาก็กระโดดกลับมาที่ตัวของกุ้ยหนิวตัวเขาพยายามระงับเลือดลมที่พุ่งผ่านจากอาการบาดเจ็บเจ้าคือใครกัน หนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชสำนัก ส่วนจินหยวนในที่สุดนะครับหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์ส่วนจิงหยวนก็ได้ปรากฏตัวหัววุโสส่วนฝีมือ หัววุโสส่วนยอดฝีมือแห่งเต๋าข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านมาก่อนข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะได้รับบาดเจ็บเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นหลังจากที่ถูกข้าโจมตีส่วนจิงหยวนนะครับลอยอยู่ในอากาศตัวเขากำลังยื่นมือเอายืนเอามือไขว้หลังส่วนจิงหยวนได้ลวบมองไปบนพื้นผู้อาวุโสส่วนเวลาของเมืองหลวงใกล้หมดแล้วทำไมท่านต้องขัดขืนฝืนลิขิตด้วยล่ะดาวสำนักของข้ากำลังทวงความยุติธรรมให้กับชาวเมืองเขาเขาปรารถนาที่จะขจัดความชั่วร้าย เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนถ้าหากท่านยอมจำนนท่านต้องใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปตลอดกาลแน่หัวจงหยางพูดข้าต้องขอโทษด้วยนะแต่ความสงบสุขที่เจ้าว่าข้ามีมันอยู่แล้ว ซู และแล้วพลังร่างอวตารโรกูตารากายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบก็ตั้งตางานขึ้นเหล่าสาวกของสำนักอเวจีไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียวด้วยคำสั่งขององค์จักรวรรดิสาวกของสำนักอเวจีทุกคนต้องถูกประหารไม่มีข้อยกเว้น ส่วนจิงหยวนนะครับกระโดด พุ่งไปยังทิศทางของหัวจงหยางก่อนใช้ฝ่ามือขนาดใหญ่โจมตีใส่ไม่หัวจงหยางนะครับไม่คาดคิดว่าชายคนนั้นจะโจมตีเขาด้วยการโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้ยอดฝีมือผู้มีพลังอวตารแปดกีบรีบร้อนโจมตีตัวเขาตัวเขาไม่รอช้ารีบใช้ฝ่ามือโต้กลับไปกว่าหลายสิบครั้งแต่ถึงแบบนั้น พลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่หัวจงหยางจะรับมือได้พลังฝ่ามือของจงหยางนะครับทำได้เพียงชะลอการต่อชะลอการโจมตีไม่นานนักหัวจงหยางก็ถูกฝ่ามือซัดไปเต็มๆตูมถอยถอยเร็วเข้าสาวกของสำนักอเวจีต่างก็ถอยออกจากประตูเมืองตูมหัวจงหยางกระเด็นนะครับกลับมาเพราะการโจมตีของยอดฝีมือผู้มีพลังอวตารแปดกีบอย่างหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ส่วนจิงหยวน ส่วนจิงหยวนได้พุ่งไปที่ด้านหน้าหืมสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่อย่างนั้นเหรอนี่คือทั้งหมดที่เจ้ามีอย่างนั้นสินะส่วนจิงหยวนพุ่งไปพุ่งไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับในตอนนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยจิตสังหาร ข้าจะปิดชีพเจ้าเองพุฟส่วนจิงหยวนหายวับไปในอากาศในวินาทีถัดมานะครับย้ำว่าในวินาทีถัดมาเขาก็ปรากฏตัวอยู่ข้างๆหัวจงหยางแล้วส่วนจิงหยวนไม่รอช้าใช้ฝ่ามือฟาดเข้าใส่หัวจงหยางอย่างรวดเร็ว ไม่ท่านหัวจงหยางท่านจงหยางหัวจงหยางแห่งโถงมังกรฟ้ากำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วเมื่อผู้นำทัพย่อยทั้งสี่เห็นแบบนั้นทุกคนต่างก็รีบใช้พลังอวตารอีกครั้งทั้งสี่คนพุ่งเข้าหาส่วนจิงหยวนอย่างรวดเร็วตูมส่วนจิงหยวนได้ซัดใส่หัวจงหยางจนกระเด็นไปโดยใช้แค่พลังฝ่ามือเดียวส่วนจิงหยวนนะครับได้เหลือบไปมองที่ยั่วหัวจงหยางอย่างเย็นชาเฮ้อพวกเจ้านะประเมินตัวเองสูงเกินไป สิ้นคำพูดของส่วนจินหยวนนะครับเขาก็ได้ใช้ฝ่ามือทั้งสองจู่โจมต่อไปตัวเขาได้ใช้ฝ่ามือสี่ครั้งติด พลังฝ่ามือทั้งสี่ลอยล่องไปในอากาศตุ้ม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  และแล้วนะครับผู้นำทัพย่อยทั้งสี่ต่างก็กระเด็นลอยกลับก่อนที่จะกระอักเลือดเฮือกใหญ่ผู้นำทัพย่อยทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสองกีบใช่ครับด้วยพลังวรยุทธ์เพียงแค่นี้พวกเขาจะเอาอะไรไปรับมือกับผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบได้ผู้นำทัพทั้งสี่นะครับที่ต้องการช่วยเหลือหัวจงหยางโดยการรับมือกับคู่ต่อสู้อันที่จริงแล้วพวกเขาทำทั้งหมดทำได้เพียงแค่ซื้อเวลาได้ชั่วครู่เท่านั้นในที่สุดหัวจงหยางก็ตั้งหลักได้นะครับสีหน้าของเขาในตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวใบหน้าของเขาซีดเผือดนะครับกำลังจับจ้องไปข้างหน้าไม่ กุยนิวนะครับได้บินขึ้นไปมันบินด้วยความเร็วสูงสุดก่อนที่จะพุ่งลงมาจู่โจมใส่ส่วนจินหยวนหืมกุยนิวสีหน้าของเซียนส่วนจินหยวนนะครับเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งในแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์โคจรพลังลมปราณก่อนที่จะกูร้องออกมาตายซะเจ้าสัตว์เดรัจฉานกุยนิวนะครับได้ก้มหน้าลงมันใช้เขาของตัวเองนะครับโดยรวบรวมพละกำลังทั้งหมดไปที่เขาจากนั้นพยายามที่จะขวิดส่วนจินหยวนมอ ตูมส่วนจินหยวนนะครับเขารับมือกับการพุ่งชนของกุ้ยหนิวเอาไว้ได้เขาจับไว้ที่เขาของมันแม้ว่าจะคว้าเขาของมันไว้ได้แต่ส่วนจินหยวนก็ไม่อาจหยุดแรงกระแทกอันมหาศาลได้และเป็นเพราะแรงกระแทกนั้นทำให้เขากระเด็นไปกว่าร้อยเมตรในขณะที่ตัวเขายังคงจับเขาของกุ้ยหนิวเอาไว้ส่วนจินหยวนได้โคจรพลังให้กลายเป็นพลังงานยากในตอนนี้ในที่สุดนะครับเขาก็ใช้มือสองข้างผลักกุ้ยหนิวออกไปกุ้ยหนิวลอยละล่องไปในอากาศไม่มีใครรู้เลยว่ากุ้ยหนิวได้รับบาดเจ็บ เออมากน้อยแค่ไหนวัวจงหยางที่เห็นแบบนั้นรีบตะโกนกุ้ยหนิวกลับมา มอกุ้ยหนิวได้ยินคำสั่งรีบกลับไปที่ประตูตะวันออกส่วนจิงหยวนไม่สนใจสัตว์ร้ายแต่แรกอยู่แล้วนะครับตัวเขามองไปที่จงหยางวันนี้เป็นวันตายของเจ้าสิ้นสุดคำพูดของส่วนจิงหยวนหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์นะครับเขาก็ได้ใช้ใช้สุดยอดวิชาและในวินาทีต่อมานะครับเขาก็ได้มาถึง ยังทิศทางของหัวจงหยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละสิครับ ตอนนี้ในส่วนของหัวจงหยางดูสิ้นหวังยิ่งกว่าเดิมตัวเขานั้นทำได้เพียงใช้พลังอวตารก่อนที่จะทิ้งระยะ ทิ้งระยะห่างช้าไปส่วนจิงหยวนไล่ล่าจงหยางยังไม่ลดละในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าหัวจงหยางของเรานั้นคงจะไม่รอดแน่ถ้าหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปยังจำก่อนหน้านี้ได้ไหมครับยู่เฉิงไห่เพิ่งบอกไปแล้วด้วย ยู่เฉิงไห่เพิ่งบอกไปว่าถ้าหากหัวจงหยางตายหรือเป็นอะไรไปนะครับเขาคงไม่ดีใจกับชัยชนะนั่นมันใช่ลางร้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวต้องมาหาคำตอบในตอนหน้าว่าหัวจงหยางจะเอาอะไรไปสู้กับส่วนจินหยวนหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่แล้วเขาจะสามารถรับมือกับชายคนนี้ได้ยังไงหรือจะมีใครนะครับที่เป็นพระเอกมาช่วยจงหยางของเราให้รอดจากสถานการณ์นี้ไปได้